จะกำหนดจิตก็ตามไม่กำหนดจิตก็ตามจะตั้งใจภาวนาก็ตามไม่ตั้งใจภาวนาก็ตาม จิตของเขามีแต่ความคิดเกิดขึ้นมาอยู่ไม่หยุดหย่อน เขาก็เข้าใจว่าจิตของเขาฟุ้งซ่าน เพราะความที่ไปติดในความสงบที่เคยผ่านมาแล้วในเมื่อจิตมีสภาพเปลี่ยนแปลงอย่างนั้น เขาจึงเข้าใจผิดว่าเมื่อจิตมีความคิดอยู่ไม่หยุด เขาว่าจิตของเขาฟุ้งซ่าน ทีนี้จิตฟุ้งซ่านหรือไม่ฟุ้งซ่านนั้นเรามีข้อที่จะพึงสังเกตอย่างนี้ ในเมื่อจิตของเรามีความคิดแล้วก็มีสติสัมปชัญญะรู้พร้อมอยู่ที่ขณะจิตที่มีความคิด คิดสักแต่ว่าคิดคิดแล้วปล่อยวางไปคิดแล้วปล่อยวางไป ไม่ยึดอะไรไว้สร้างปัญหาให้ตนเองต้องเดือดร้อน อันนี้ท่านเรียกว่า ปัญญาในสมาธิหรือสมาธิปัญญา เป็นปัญญาที่เกิดจากการภาวนาเรียกว่าภาวนามยปัญญา จิตคิดเองสติตามรู้เองโดยอัตโนมัติ ทีนี้แต่ถ้าความคิดอันใดที่เกิดขึ้นแล้ว ทำให้เราดีใจไปเสียใจไปทุกข์ใจไป เพราะสติอ่อนตามรู้ไม่ทันไม่รู้จักปล่อยวาง อันนี้เรียกว่าความฟุ้งซ่าน เพราะฉะนั้นนักภาวนาทั้งหลาย พึงทำความเข้าใจให้ดีว่า ศีลอบรมสมาธิสมาธิอบรมปัญญาปัญญาอบรมจิต และมีคำเตือนที่พระพุทธเจ้าทรงประทานไว้ว่าเพราะฉะนั้น จงทำศีลให้เป็นอธิศีล ทำจิตให้เป็นอธิจิตทำปัญญาให้เป็นอธิปัญญา ทำศีลให้เป็นอธิศีลหมายถึงศีลที่เราเจตนางดเว้นจนคล่องตัวฝึกซะจนชำนิชำนาญ เจตนาที่จะละเว้นความชั่วตามกฎของศีลนั้น โดยประหนึ่งว่า เราไม่ได้ตั้งใจที่จะงดเว้นสิ่งนั้นๆแต่ว่าจิตของเราเป็นปกติอยู่เองโดยอัตโนมัติ เรียกว่าศีลเป็นเอง จะตั้งใจก็มีศีลไม่ตั้งใจก็มีศีล ศีลอย่างนี้ท่านเรียกว่าเป็นอธิศีล ในทางจิตสมาธินั้นตั้งใจจิตก็สงบไม่ตั้งใจก็สงบเรียกว่าอธิจิต ทีนี้ปัญญาความคิดที่มันเกิดขึ้นนั้นตั้งใจคิดมันก็คิดไม่ตั้งใจคิดมันก็คิดสติสัมปชัญญะรู้พร้อมอยู่ทุกขณะจิตที่เกิดมีความคิด ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปเองโดยอัตโนมัติท่านเรียกว่าอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติทั้งหลาย บางทีไม่เข้าใจในความเป็นไปในภูมิจิตภูมิใจของตนเอง เมื่อเราทำสมาธิจนคล่องตัวชำนิชำนาญแล้วมันเกิดปัญญา พอเกิดปัญญาคือความรู้ความคิดสิ่งที่ไม่เคยรู้ก็รู้สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็เห็น ธรรมะที่ไม่เคยท่องแบบมามันก็ผุดขึ้นมาเป็นความรู้เองโดยอัตโนมัติ ทีนี้ท่านก็ไปเข้าใจว่าจิตมันคิดไม่หยุดจิตมันฟุ้งซ่าน อาจารย์ใหญ่เคยให้คติเตือนใจไว้ว่า เวลานี้จิตของข้ามันไม่สงบมีแต่ความคิด ทีนี้ลูกศิษย์ที่ฟังดูเผินๆก็ว่าจิตข้าอาจารย์ของเรานี่เสื่อมแล้วอะไรทำนองนี้ ในเมื่อไปเรียนถามท่านจริงๆแล้วท่านก็จะบอกว่าถ้าหากมันเอาแต่สงบอย่างเดียวมันก็ไม่ก้าวหน้า ท่านว่าอย่างนี้ เพราะฉะนั้นสาธุชนผู้เป็นนักปฏิบัติทั้งหลายพึงสังเกตความเป็นไปของจิตของตนเองให้ดี ถ้าหากว่าจิตของท่านมีสภาพเป็นอย่างนั้นเมื่อก่อนเคยสงบดีแต่เวลานี้มีแต่ความคิด ก็ขอให้ท่านปล่อยให้มันคิดไป แล้วก็ตั้งใจไว้ว่าอ้าวแกจะคิดไปถึงไหนฉันจะตามดูแก ความคิดที่มันเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัตินั่นแหละท่านเรียกว่าวิตก สติที่รู้อยู่เรียกว่าวิจาร เมื่อเราไม่ไปขัดใจมันปล่อยให้มันคิดไปกำหนดทำสติตามรู้รู้รู้เรื่อยไป ในที่สุดมันก็จะเกิดปีติเกิดความสงบเกิดความเป็นหนึ่งเข้าไปสู่อัปปนาสมาธิอัปปนาฌานได้ เหมือนอย่างที่เราบริกรรมภาวนา อันนี้คือวิถีทางของจิต ของนักปฏิบัติจะพึงดำเนินไป และอีกอย่างหนึ่งการปฏิบัติสมาธิในสมัยปัจจุบันนี้ มันมีสิ่งที่พุทธบริษัทควรจะสังวรระวัง เพราะลัทธิการสอนสมาธิภาวนากันนั้นมันมีหลายแบบหลายอย่าง สมาธิภาวนาตามหลักของพระพุทธเจ้านั้น ท่านฝึกสอนให้อบรมสมาธิเพื่อให้จิตสงบนิ่งเป็นสมาธิสร้างพลังงานเพื่อความเป็นอิสระแก่ตัวเอง ไม่ตกอยู่ในอำนาจของสิ่งใด จิตจะสงบก็สงบเองจะรู้ก็รู้เองแล้วก็ไม่ตกอยู่ในอำนาจของกิเลสและอารมณ์ จุดที่เราควรจะระมัดระวังในขั้นต้น เราอาจจะได้รับคำแนะนำว่าเมื่อทำสมาธิจิตให้สงบสว่างลงไปแล้ว ให้ส่งกระแสจิตไปติดต่อกับวิญญาณในเบื้องบน ให้เอาวิญญาณพระพรหมบ้างวิญญาณพระอรหันต์บ้างวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายบ้าง ให้มาช่วยจิตให้มีสมาธิให้สมาธิให้ฌานให้ญาณแก่กล้าขึ้น บางทีทำจิตให้สงบสว่างไปแล้วเกิดภาพนิมิตขึ้นมาเห็นพระอินทร์พระพรหมก็เข้าใจว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้วิเศษ จะมาช่วยญาณช่วยฌานของเราให้แก่กล้าขึ้น แล้วก็น้อมเอาภาพนิมิตนั้นเข้ามาในตน ในเมื่อน้อมภาพนิมิตนั้นเข้ามาในตน เกิดมีการเป็นการประทับทรง สภาพจิตที่สงบสว่างมีปีติมีความสุขจะเปลี่ยนสภาพไปทันที กลับมีอาการอึดอัดแน่น ในจิตในใจ จิตไม่เป็นตัวของตัวเองเพราะตกอยู่ในอำนาจของสิ่งที่เข้ามาแทรกสิง อันนี้เรียกว่าสมาธิที่ดำเนินไปในทางที่ผิด อันนี้เป็นเรื่องที่พุทธบริษัทควรจะระมัดระวัง และอีกอย่างหนึ่ง การทำสมาธิด้วยวิชาอาคมทางไสยศาสตร์ บางอย่างในเมื่อบริกรรมภาวนาไปแล้วก็คล้ายๆกับว่ามีสิ่งที่มาครอบจิตครอบวิญญาณของตัวเอง ให้หมดอิสรภาพในการที่จะดำเนินไปโดยลำพังของตนเอง จิตและวิญญาณของตนเองตกอยู่ในอำนาจของสิ่งอื่น การภาวนาอันใดซึ่ง มีอำนาจ หรือมี ผู้วิเศษอันใดมาบังคับจิต การภาวนาอันนั้นเป็นการไม่ถูกต้อง การภาวนาตามหลักของพระพุทธเจ้าต้องทำจิตให้เป็นอิสระ อยู่เหนืออำนาจของสิ่งทั้งปวง ทีนี้แผนของการละกิเลสทั้งหลายนั้น เราไม่จำเป็นต้อง ไปตั้งใจละกิเลสในใจ เพียงแต่ว่าเจตนางดเว้นจากบาปความชั่วตามกฎของศีลให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วก็มาสร้างพลังทางจิตด้วยสมาธิวิธี เพื่อสร้างพลังจิตของตนเองให้สงบ ให้มีพลังงานคือตัวสติ เมื่อสติสัมปชัญญะมีพลังแก่กล้าขึ้นแล้วจะกลายเป็นปัญญา สามารถกำหนดตามรู้อารมณ์จิตทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เกิดความรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ในเมื่อสิ่งใดมายั่วยุให้เกิดกิเลสและอารมณ์เกิดความดีใจเสียใจทุกข์ปรากฏขึ้น ผู้มีสติสัมปชัญญะจะมองเห็นทุกข์อริยสัจ แต่ในเมื่อทุกข์บังเกิดขึ้นในจิตผู้ปฏิบัติกำหนดดูทุกข์ที่เกิดขึ้นกำหนดดูทุกข์ที่ดับไป เมื่อสติสัมปชัญญะแก่กล้าขึ้นก็จะกลายเป็นปัญญา สามารถกำหนดรู้ทุกข์ที่เกิดดับเกิดดับอยู่นั้นว่า นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นดับไป ในจิตของผู้ปฏิบัติจะมีความรู้เห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดา ซึ่งจะไปตรงกันกับความรู้ของท่านอัญญาโกณฑัญญะ หลังจากที่ท่านฟังธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงประทานแสดง แล้วก็เกิดความรู้ความเห็นในธรรมะของจริงขึ้นมาว่า ยังกินกิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดา อันนี้คือเป็น จุดสูงสุดของการรู้ธรรมเห็น